อันนี้ก็แค่2ตัวแรกของเราเนาะว่าเนาะเดี๋ยว
ใช่แล้วนะคะ
หยิบให้
ให้คุณสัสยาหยิบนั่นเองดิฉันชอบชื่อเธอมากเลยคุณสัสยา
อ่ะ ทำไม
ไม่รู้ เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่ฉันเรียกชื่อเต็ม
ศาสยาแปลว่าอะไรรู้ไหมเคยบอกยัง
ขอเดา
ลองพูดมา
สหัสยามันต้องแปลว่าแบบอะไรสวยๆ งามๆหรือเปล่า
ถูกแล้วมีอีก
สวยสง่า
ไม่มีใครรู้เลยเหรอเหมือนหนูเคยพูดไปแล้วนะหลังบ้านนี่ขี้ลืมมากเลยทุกคน
3 คะแนน3 คะแนนค่ะสัสยาแปลว่า
สหัสยาแปลว่าอะไร ให้ทายอุ้ยพี่การน่าจะรู้ป่ะเพราะว่า
สหัสยา พี่การพี่การ
เคยพูดอยู่
โอ้
ดูพี่การ search อยู่
สัสยา
ไม่มีการ search เพราะว่าชื่อแม่แต่งให้เออใช่แล้ว
อ๋อเหรอจริงเหรอแล้วมันมีความหมายเหรอ
มันมีความหมาย
หรอ
อืมอาสหัสแปลว่าอะไรคิดว่าสหัส
สหัส
สห
สห
สหัสสะ
สหัสะ
สหัสสะ
พัน พันใช่ไหม มันมาจากภาษาบาลีนี่
สหัสสะ
สหัสะพัน สวยเป็นพันปี
เอออุ้ยเธอรู้ได้ไงอ่ะ
จริงเหรอ ฉันแกะสับไง
ใช่ ใช่ใช่แปลว่าหญิงสาวสวย1,000 ปี
โอ้โห
ก็คือบอกแม่ว่าแม่แล้วถ้าปี 1001หนูจะสวยอยู่ไหม
เนอะ
<laughs> แม่บอกว่าโหอยู่ไม่ถึง <laughs> ก็เลยให้ชื่อศาสยาดีไม่ให้ชื่อว่าทศยา
ก็สวยแค่100 ปี
ก็สวยแค่100 ปี ดีนะ
จบ 100 ปีก็คือไม่สวยละ
<laughs> อุ้ยแล้วถ้าเกิดว่าหมื่นอะ หมื่นมีไหมถ้าเป็นภาษาแบบ
หมื่น มี สหัสเนี่ยนะทศะมันมีแต่ลืมไปละ
แล้วถ้าหลักหน่วยพูดว่าอะไร
หน่วยไม่มีก็จะเป็นเอกะ
อ๋อ 10
ทวิ
อาอ่า
ตติอย่างนี้ไปเลย
อืมโอ้โหยาก
สหะคือพัน
เออใช่
จำไม่ได้ละ
หญิงสาวสวย1,000 ปีนะคะสหัสยา
และพิรันพัฒน์แปลว่าอะไรนี่
โอ้โหยากมาก
เอ้า
พิรัน
มันต้องพิรันพัฒน์แยกไม่ได้
แยกไม่ได้ด้วย
แยกไม่ได้
พิรันพัฒน์แปลว่า สาวสวย
อีกแล้วเธอก๊อปจากชื่อเธอมาปะเนี่ย
<laughs> สาวสวย
ไม่มีสาว
ไม่มี
ไม่มีสวย
สวยตลอดปี
ไม่ ไม่ พิรันพัฒน์ พัฒน์นึกถึงคำว่าอะไรพัฒน์พิรันพัฒน์
search แป๊บ
พัฒน์แบบพอพานชอช้างรอเรือคล้ายอะไรพอชอรอเนี่ย
ไม่มีความคล้ายเลย
ฮะ
ไม่เคยรู้อะไรแบบนี้ไม่มีความรู้รอบตัวเท่าไหร่
พิรันพัฒน์แปลว่าเพชรงามนี่
อ่าเพชรมีปีไหมไม่มี
ไม่มีปีก็คืองามอย่างเดียวนะคะกี่ปีก็ไม่รู้
สหัสพิรันพัฒน์เพชรงามพันปี
เพชรงามพันปี
<laughs> ตั้งชื่อใหม่ให้ว่านได้เลยนะอันนี้
เดี๋ยวถ้ามีลูกสาวเดี๋ยวจะให้ชื่อสหัสอะไรนะ สหัสพัฒน์
เพชรเพชร
เพช
ไม่มีสวยนะเพชร1,000 ปี
ร อยู่ไปลูก
<laughs> ก็คือ สว่างเฉยๆเพชรบอกเออ
สว่างอย่างเดียวนะคะ